สิโทรตัก โอเมีย <laughs> ปากลง <laughs> ไป สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ยายศิริพรมาทะเลวันนี้นะคะ กับหลานหลานนะคะเด้อหลานสาว <laughs> หลานสาวมาค่ะ หลานสาวมา หลานสาวมาเที่ยวภาคใต้ก็เลยไลฟ์สดเนาะค่ะเนาะ ไลฟ์สดไลฟ์สด มาทะเล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ ใครเอ่ย ใครเอ่ยสิเห็นแล้วโอ้ยทางอื่นบ่ได้บ่ลูก
Bah, je pense pas.
อืม เห็นบ่
Non, il n'y a pas.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณที่มาทักทายนะคะ
Non.
เอาให้แม่เห็นข้อความให้จังใดละไหมบางหันเห็นอยู่เด้อเห็นแล้วเห็นแล้วเอ้ยเริ่มแรกว่าซั่นพี่สี่คนสวยว่าซั่นโอ้ย เอาคือบ่เห็นคอมเมนต์เนาะบัดทีนี้เดี๋ยวเด้อเพื่อนๆ <laughs> มาเที่ยว มาเที่ยวหลานมา เอาเฮ็ดจังใดคือสิเห็นคอมเมนต์เนาะบัดทีเนี่ยไหมเฮ็ดจังใดเห็นคอมเมนต์ลูก เธอคือเฮ็ดอยู่บางหันคือแม่คือบ่เห็นคอมอ่าเห็นแล้วเออเห็นแล้ว
ถ้าเขาบ่คอมเมนต์แม่ก็บ่เห็น
อ่าเดี๋ยวก็เออฮัลโหลฮัลโหลผู้ใดเนาะเออมนัดมนัตติกาติโอ้ยเอาคอมเมนต์นั่นมามาโพโพหยุดหยุดมาสิอ่านได้ <laughs> มาเที่ยวอากาศดีๆมื้อนี้ฝนตก หลานสาวมาจากปารีสหอบฝนมาก็ยังว่าหอบฝนมาจ้ะหอบฝนมาก็เลยอั่นอากาศก็เลยบ่อั่นบ่บ่ร้อนมื้อเนี่ยพอดีๆนี่ละพากันมาย่างตลาดบ้านดอน สิพากันไปเล่นนั่นโบว์ลิ่งก็เลยมาจาดเพื่อนๆว่าซั่นเอ้ายายศิริพรบ่เห็นคอมเมนต์นะสิอ่านได้บัดทีเนี่ยบ่เห็นคอมเมนต์แม่เพื่อนเฮ็ดไดบ่เห็นคอมเมนต์ไหมจ้ะว่าหันเห็นอยู่แวบๆอ่านบ่ทัน เดี๋ยวเด้อเฮ็ดจั่งใดหึเฮ็ด <laughs> เฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งใดเพื่อนๆจ้ะอันพาไปเบิ่งทะเลเนาะบ่ไปทางนั้นดอกบ่ไปทางนั้นไปทะเลดีกว่าเนาะไปทะเลทะเลไปพาไปทะเลให้เด็กน้อยหมู่นั้นไปทางพุ่นล่ะผ่านน้ำก้นเขาไปสิพากันไปเล่นโบว์ลิ่งกันเขานัด เขานัด เอ่อแม็กซี่เขานัดอันนั้นไหมเขานัดทุ่มครึ่งว่าซั่นโบว์ลิ่งก็เลยย่างมาเล่นก่อนค่ะก็บ่เห็นคอมเมนต์เพื่อนๆฉันเฮ็ดจั่งใดบัดนี้พามาเที่ยวทะเลพามาเที่ยวทะเลอืมเดี๋ยวเด้อพามาเที่ยวทะเลเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวอั่นสิไปอ่านคอมเมนต์ให้นำก้นเด้อค่ะเด้อนี่พูนล่ะทะเลเห็นบ่ทะเลเด้อค่ะเด้อชมวิวสวยๆไปเลยนะคะ เห็นบ่ค่ะเห็นบ่ยายศิริพรคือบ่เห็นคอมเมนต์เห็นบ่จ้ะอากาศเย็นดีดีบ่ร้อนมื้อนี้มื้อนี้